คือคลิปนี้เนี่ยผมกดหมด สี่ วี สี่ นะครับ แล้วก็ไปสุ่มคนภายในเกม แล้วก็มีการปะทะคารมกันนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลย
โลเพื่อน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ใต้บ้านก่อน
ว่า
หลังรั้วหลังรั้ว
บนบ้านมีเปล่า
มานี่เต็มเลย
มาเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้บนบ้านมีรู้โอ้
ที่โทร
ผมไม่รู้บนบ้านมี
เข้า หลังเข้า
บ้านสองตัวนะโหลหลังก็เข้า ตัวมันเยอะเกิน อ๋อเจอตี้เมื่อกี้เฉย เพื่อนมันตี้เมื่อกี้ มันอยู่ทีมเราเมื่อกี้อ่ะ มาเล่นโหดเพื่อน มันมาสองตัว ทำศพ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  ไดมอนด์อยู่เลย ชนะนะเพื่อน
ซ้ายบนมีนะซ้ายบนซ้ายบนกำลังวิ่งลงกลางแล้วซ้ายบนอยู่ตรงกลางแล้ว ตรงกลางมาแล้วตรงกลางมาแล้ว ก๊อประวัง
ชุดสีเหลือง
ก๊อประวังหลังก๊อป โอ้โหตัว โอ้โหไม่มีปืนชาร์จช่วยว่ะ
เพื่อน โอ้เฮ้ย ผมก็ไม่มีปืนชาร์จ ใครมีให้วอลบ้างขอมาลูกดิ โอ้ไม่มีใครให้เลย สวยแล้วหนึ่ง จำได้ป่ะ
ขวาไม่มีนะ โอ้หลบแล้วนะเนี่ยหลบแล้วเนี่ย
โอ้จากได้เปรียบนะเพื่อน โอ้โหเอ้ย แม่งวิ่งไปแจกอย่างเดียวเลยเพื่อน
เหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์การโต้วาทีกันนะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรเดือด เดือดจริงๆ เดือดสุดๆโอ้โหเดือดยิ่งกว่าน้ำร้อนต้มอีก
แบบโอ้ ผมยิงเจ็บไปหมดแล้วเพื่อนวิ่งไปแจก
แล้วแล้วคุณพี่อ่ะฆ่าสักตัวหนึ่งไหมอะ
โอ้ดู damage ดิ
ไม่ใช่ดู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 ผมดูผมดูผมเป็นตัวอย่าง
ไม่ถึงแล้ว เออ เออเรื่องไง
เออ ว่าคนนู้นวิ่งไปแจกตัวเองก็อืม
ไอ้เหี้ย damage ร้อยสาม
น่าสมเพช
มึงก็น่าสมเพชไอ้เหี้ย
ห้าศูนย์แล้วพูดมากโอ้ลูกแคนใครวะเนี่ย
กูกูจะฆ่าสูตรแล้วไม่ต้องเรื่องของกูเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เอ้ยเด็กร้องไห้แล้วน้ำดูจากฟังน้ำเสียงนี่จะร้องไห้แล้ว ไม่งอแงนะครับ
น่าจะโง่มากอ่ะไม่ได้ร้องอ่ะ
อุ้ยจะร้องแล้วนะเสียงอ่ะร้องไห้แล้ว
ว่าเสียงแม่งอ่ะเหรอ
อุ้ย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 จะร้องแล้วนะจะร้องแล้วนะ
ควายเอ้ย
มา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 
ไอ้ควายแหละมึงอะควาย
โอ้ควายตายแล้วเหรองง
กูยังไม่ตายโง่กูดาว <laughs> โคตรควายเลย
ไม่เดี๋ยวมันก็ตายแล้วบ้านบึ้ม อยู่ข้างบนครับชั้นสองเป็นนู่นละ สวยตัวทีเข้ามาเป็นทีมอะครับไม่ได้มาแบบปากดีคนเดียวอย่างเงี้ย
กูไม่ได้ถามพี่
อุ้ยเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะอุ้ยเจ็บอ่ะ อุ้ยมันร้อน ร้อนลน
ละลนเออละลน
ปากแซบกว่าฝีมืออีกโอ้โหโคตรชอบ
ตะเลย
ค่าสูแล้วพูดมากโอ้
เอ็มเอ็มไม่ไม่ให้คนสร้างสูตรเหรอ ไม่งั้นจะโดน
อะไรศูนย์อะไรอันนั้นอันนั้นบริษัทครับน้องอันนั้นไม่ใช่ศูนย์ฮัลโหล
แม่นเหรอ จะโดนแม่นเหรอ
ขวา
ไหวอะเปล่าไหวอะเปล่า
มาขวา ขวามาสองแล้วขวามาสอง
อันนั้นบริษัทไม่ใช่ศูนย์ซะหน่อย เอาโง่อย่าไปชุบเฮ้ยเฮ้ยลบได้ไงอะงง ล้มแล้วเหรองงนะ วันวันขวามาวันขวามา เอ้า ล้มแล้วเหรองง อย่างชอบเลยว่ะ เอาระเบิดมา
อุ้ยควายงูล้มได้เหรอตายแล้วเหรอควาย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 
ค่าสี่ตัวครับน้องๆ
ควายควายงูปากซีดมึงมาตาย
ค่าสี่ตัวครับน้องๆลูกแคนใครอย่าฝากไปด้วยสั่งสอน
เออใครสมเพชป่ะใครสมเพชใครสมเพช
เลยพูดมากลูกแคนใครก็ไม่รู้เนี่ยอะไรเนี่ยแคน อาร์ ที อาร์ ศูนย์อู้ มีกี่สาขาในแคนเนี่ยเนี่ยนึกว่าเป็นเซเว่นนะเนี่ย น่าจะสาขาหนึ่ง
ไอ้งูตายคนแรก
ก็เออ <laughs> ค่าสี่ ว่าแรงรถว่าจบละ
กูมีตะเลไหมเหี้ยควาย
อะไรอ่ะ damage หกร้อยค่าศูนย์ มันยิ่งกว่า bot อีกอะเนี่ย bot ยังเล่น bot ยัง damage เยอะกว่านี้อีก เอาเงียบกิ๊บเลยดิ ไม่มีอะไรจะพูดร้องไห้แล้วฟ้องแม่แน่เลยนะ